สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 19 ตั้งอยู่เลขที่ 99/1 ถนนเลยด่านช้าง ตำบลกุดป่อง อำเภอเมือง จังหวัดเลย รับผิดชอบจัดการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ใน 2 จังหวัด คือ จังหวัดเลย 31 โรงเรียน จังหวัดหนองบัวลำภู 21 โรงเรียน รวมทั้งสิ้น 52 โรงเรียน ปัจจุบันมีนายสมเจต ศรีสมจักร เป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 19 และมีรองผู้อำนวยการ 3 คน คือ 1. นายประสงค์ เอี่ยมเวียง 2. นายไพโรจน์ พรหมสอน 3. นายณัฐพล ดวงเท้าเศรษฐ์ แบ่งโครงสร้างบริหารดังนี้ 1. กลุ่มอำนวยการ 2. กลุ่มบริหารงานบุคคล 3. กลุ่มนโยบายและแผน 4. กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา 5. กลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์ 6. กลุ่มนิเทศและประเมินผลการจัดการศึกษา ผลการบริหารการจัดการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 19 ประจำปีงบประมาณ 2555 นำเสนอผลการดำเนินงาน 3 ส่วน ดังนี้